สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อ่าน่าจะโดนใจหลาย ๆ คนเลยค่ะ กับคำพูดที่ว่างานจะขยายออกเพื่อเติมเต็มเวลาที่จัดสรรให้ หรือที่เขารู้จักกันในชื่อกฎของพาร์กินสันนะคะ
ครับ เป็นเรื่องที่เจอกันบ่อยมากเลยนะครับ เหมือนยิ่งมีเวลาเยอะงานก็เอ่อใช้เวลาเยอะตามไปด้วย ทั้งทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจจะทำเสร็จเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ กับแนวคิดเรื่องการกำหนด Deadlines ที่เข้มงวด อันนี้เป็นกลยุทธ์สำคัญเลยนะคะ ในการบริหารเวลา ซึ่งข้อมูลเราวันนี้หลักๆ ก็มาจากบทที่ ยี่สิบสาม ของเอกสารอ้างอิงหนังสือ Productivity คิดแบบเยอรมันลงมือทำแบบญี่ปุ่น ที่น่าสนใจคือมันผสม สอง แนวคิดนี้เข้าด้วยกัน
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันว่า ไอ้ deadline ที่มันชัดเจนจริงจังเนี่ย มันช่วยเพิ่ม productivity ได้ยังไง และมันป้องกันงานเอ่องานบานปลาย แล้วก็สร้างความรับผิดชอบให้เราได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะดูกันว่ามันเชื่อมโยงกับเอ่อวิธีการทำงานสมัยใหม่ยังไง มีตัวอย่างอะไรให้เห็นภาพชัดๆบ้าง แล้วก็มีขั้นตอนเอาไปใช้จริงได้ยังไงนะครับ
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะการเอาสองวัฒนธรรมที่ดูต่างกันมาผสมกันเนี่ยค่ะ งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ที่บอกว่า productivity จะสูงขึ้นเมื่อมีแรงกดดันของเวลาเนี่ย มันคือการเอาวินัยการลงมือทำแบบญี่ปุ่น มาบวกกับการวางแผนที่เข้มงวดแบบเยอรมัน ตรงนี้มันหมายถึงอะไรคะ พอจะขยายความได้ไหมคะ
ครับ เป็นการผสมผสานที่เอ่อลงตัวดีนะครับ คือถ้าจะอธิบายง่ายๆ การวางแผนแบบเยอรมันเนี่ย เขาจะเน้นเรื่องความแม่นยำ การมองภาพรวม การกำหนดขั้นตอนที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็ประเมินความเสี่ยง คือคิดให้รอบคอบที่สุดก่อนลงมือทำนะครับ ส่วนวินัยการลงมือทำแบบญี่ปุ่น อันนี้จะเน้นเรื่องความต่อเนื่อง การใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ ตอนทำงาน การปรับปรุงไปเรื่อยๆ หรือที่เรียกว่าไคเซน แล้วก็ความมุ่งมั่นว่าจะต้องทำให้เสร็จตามแผนให้ได้
อ๋อ พอเห็นภาพชัดขึ้นค่ะ คือคิดให้เป๊ะๆแบบเยอรมัน แล้วก็ลงมือทำต่อเนื่องมีวินัยแบบญี่ปุ่น แล้วมันมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องกฎของพาร์กินสันได้ยังไงคะ
ครับ กฎของพาร์กินสันที่ C not Code พาร์กินสันเขาว่าไว้นะครับ คือ งานจะขยายตัวเต็มเวลาที่จัดสรรให้ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเรามีเวลาหนึ่งอาทิตย์ทำงานที่จริง ๆ ควรจะเสร็จใน สาม วัน งานนั้นก็มักจะถูกเอ่อถูกดึงให้ยืดไปจนครบอาทิตย์นะครับ อาจจะแบบว่าหาข้อมูลเพิ่ม แก้โน่นนิดนี่หน่อย หรือบางทีก็ผัดวันไปเรื่อยๆ การผสมสองแนวคิดนี้เข้ามาช่วยก็คือ การวางแผนที่รัดกุมเนี่ยมันจะช่วยกำหนดขอบเขตกับเวลาที่จำเป็นจริง ๆ ส่วนวินัยการลงมือทำก็จะทำให้เราโฟกัส แล้วก็ทำงานให้เสร็จในกรอบเวลานั้นจริง ๆ ครับ
นึกถึงตอนทำโปรเจกต์ของอาจารย์เลยค่ะ ให้เวลาเดือนหนึ่งก็ไปเร่งทำเอาอาทิตย์สุดท้ายตลอดเลย ทั้งที่จริง ๆ วางแผนดีๆ อาจจะเสร็จเร็วกว่านั้นมาก แล้วทำไมการตั้ง deadlines ที่มันเข้มงวด มันถึงเป็นเครื่องมือที่ได้ผลคะในการแก้ปัญหานี้
แรงผลักดันเชิงบวกนะครับ บีบให้เราต้องจัดลำดับความสำคัญ ต้องจดจ่อกับงานตรงหน้า สอง คือมันสร้างความรับผิดชอบหรือ accountability ที่ชัดเจนขึ้น ทั้งกับตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วย สาม คือช่วยป้องกันงานยืดเยื้อ หรือที่เรียกว่า scope creep ที่แบบมีอะไรเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ จนงานไม่จบสักที แล้วก็สุดท้ายข้อนี้สำคัญนะครับ เส้นตายที่ดีเนี่ยมันต้องท้าทายแต่ก็ต้องเป็นไปได้จริงด้วย คือไม่ใช่ตั้งแบบกดดันซะจนทำไม่ได้ อันนั้นจะกลายเป็นผลเสียไปเลยครับ
ประเด็นเรื่องท้าทายแต่เป็นไปได้นี่ก็น่าคิดนะคะ คือต้องหาจุดที่พอดีๆ แต่ถ้ามองในยุคนี้ที่เขาเน้นเรื่อง flexibility ความยืดหยุ่น หรือการทำงานแบบ agile อะไรแบบนี้ การกำหนด deadline ที่เข้มงวดมันดูขัดขัดๆกันหรือว่ามันเก่าไปแล้วไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ จริงๆ แล้วไม่ได้ล้าสมัยเลยนะครับ แต่มันแฝงอยู่ในหลักการทำงานยุคใหม่ๆ เยอะเลยครับ อย่างเช่น Agile หรือ Scrum Sprints นะครับ ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ หรือการบริหารโปรเจกต์แบบ Agile เนี่ย เขาจะแบ่งงานเป็นรอบสั้นๆ เรียกว่า Sprints ซึ่งแต่ละรอบก็อาจจะ หนึ่งถึงสี่ อาทิตย์ มีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็มีกำหนดส่งมอบงานที่แน่นอน แต่ละ Sprint เนี่ยจะมี Deadlines ที่ตายตัว หรือ Time Box ก็คือมีกรอบเวลาชัดเจน ต้องเสร็จในรอบนั้นๆ นี่ก็คือการใช้ Deadline เข้มงวด เพื่อให้เกิดการส่งมอบงานต่อเนื่อง แล้วก็วัดผลได้เร็วนั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงจะ agile แต่ก็ยังต้องมีกรอบเวลาชัดๆ ในแต่ละรอบอยู่ดี มีอย่างอื่นอีกไหมคะ ที่สะท้อนแนวคิดนี้
มีครับ พวกเครื่องมือติดตามเวลาหรือ time tracking tools แล้วก็เครื่องมือช่วยโฟกัส ทั้งหลายแหล่ที่มีเยอะมากสมัยนี้ จริง ๆ พวกนี้มันช่วยให้เราตระหนักรู้นะครับ ว่าเราใช้เวลาไปกับอะไร แล้วงานมันกำลังขยายตามเวลาที่เรามีอยู่จริงหรือเปล่า ก็คือใช้ข้อมูลมาช่วยให้เราสู้กับกฎของพาร์กินสันได้โดยตรงเลย
เหมือนใช้เทคโนโลยีมาช่วยสร้างวินัยให้เราทางอ้อมๆสินะคะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากในองค์กรยุคใหม่คือ วัฒนธรรมการให้คำมั่นสัญญา หรือ commitment culture คือการสร้างบรรยากาศที่ทีมต้อง commit หรือให้คำมั่นสัญญากันว่า จะพยายามส่งมอบงานให้ได้ตามกำหนดที่ตกลงกันไว้ มันช่วยสร้างความรู้สึกรับผิดชอบร่วมกันขึ้นมาทำให้ deadline มันดูมีน้ำหนักมากขึ้นครับ
แต่พอนึกถึงการกำหนด deadline ที่มันเข้มงวดมากๆค่ะ โดยเฉพาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะๆ มันจะไม่เป็นการไปปิดกั้นไอเดีย หรือทำให้ผลงานออกมาไม่ดีเท่าที่ควรเพราะมัวแต่เร่งๆให้ทันเวลาหรอคะ
อันนั้นเป็นข้อควรระวังที่สำคัญมากเลยครับ การตั้ง deadline ที่เข้มงวดเกินไปจริง ๆ หรือแบบไม่สมเหตุสมผลกับลักษณะงาน มันอาจจะสร้างความเครียดและก็บั่นทอนคุณภาพงานได้จริงครับ โดยเฉพาะงานที่ต้องการเวลาในการ บ่มเพาะความคิด หรือการลองผิดลองถูก ดังนั้นหัวใจสำคัญคือต้องหาสมดุลให้เจอครับ ระหว่างการมีกรอบเวลาที่ชัดเจนเพื่อดันงานไปข้างหน้า กับการให้มีพื้นที่ว่างพอสำหรับความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน บางทีอาจจะต้องปรับ deadline ให้มันยืดหยุ่นขึ้นสำหรับบางช่วงของงาน หรือตั้งเป็นแค่ milestone คร่าวๆ แทนที่จะเป็น hard deadline สำหรับทุกอย่างไปเลยก็ได้ครับ
เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาดีๆเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกงานจะเหมาะกับ deadline เข้มๆเหมือนกันหมด งั้นเราลองมาดูตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกันบ้างดีกว่าค่ะ ในแหล่งข้อมูลมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจอยู่ สาม กรณี ที่เปลี่ยนจากการทำงานแบบยืดหยุ่นตามสบาย มาเป็นมีกรอบเวลาชัดเจนขึ้น
ได้เลยครับ กรณีแรกเป็นเรื่องการออกแบบเว็บไซต์ของคุณ A นะครับ ปัญหาก็คือคุณ A เนี่ยได้รับโจทย์มาแต่ไม่มี deadline ชัดเจน งานก็เลยถูกผลัดไปเรื่อย ๆ เลยครับทำเฉพาะวันที่แบบเออ วันนี้มี feeling อยากทำ
อือหือ สถานการณ์ที่คุ้นเคยเลยค่ะสำหรับฟรีแลนซ์หลาย ๆ คน <laughs> แล้วเขาแก้ยังไงคะ
ผู้จัดการโครงการเขาเข้ามาช่วยครับ โดยไม่ได้กำหนดแค่ deadline สุดท้ายอันเดียว แต่กำหนดเป็น deadline ย่อยๆ หรือ micro deadline ที่ถี่ขึ้น แล้วก็เข้มงวดขึ้น เช่น แทนที่จะบอกว่าส่ง Final Design ศุกร์หน้านะ ก็เปลี่ยนเป็นส่ง Prototype หน้าแรกมาดูภายใน สิบ โมงเช้าวันพุธ แล้วก็ส่ง mood board ตัวเลือกสีภายในวันอังคารอะไรแบบนี้ครับ
แล้วผลลัพธ์ของการซอย deadline ย่อยๆ แบบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทำให้คุณ A ต้องกลับมาวางแผนแล้วก็จัดลำดับความสำคัญใหม่เลยครับ ต้องลงมือทำเพื่อให้ส่งมอบส่วนย่อยๆ พวกนี้ได้ทันตามกำหนด มันทำให้งานมีความคืบหน้าอย่างสม่ำเสมอ ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปเฉยๆ บทเรียนจากเคสนี้ก็ชัดเจนครับว่า deadline ย่อยๆ เนี่ยช่วยทลายกำแพงการผัดวันประกันพรุ่งในงานใหญ่ ๆ ได้ดีมากๆเลยครับ
น่าสนใจค่ะ การเห็นความคืบหน้าเล็กๆ บ่อยๆ ก็น่าจะช่วยให้มีกำลังใจทำต่อด้วยนะคะ มาต่อกันที่กรณีที่ สอง ค่ะ งานวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่
ครับ กรณีนี้เป็นของคุณ B เป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เขาได้รับงานวิเคราะห์มาโดยมีเวลาให้หนึ่งอาทิตย์ แต่คุณ B เนี่ยเป็นคนละเอียดมาก พยายามจะหาข้อมูลให้มันครอบคลุม สมบูรณ์แบบที่สุด จนกลายเป็นว่าใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการหาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็วิเคราะห์มุมนั้นมุมนี้แบบไม่จบไม่สิ้น จนเกิดอาการที่เรียกว่า analysis paralysis นะครับ หรืออัมพาตจากการวิเคราะห์ คือคิดเยอะวนไปวนมาจนเริ่มลงมือสรุปหรือตัดสินใจไม่ได้สักที
อันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะคะ เหมือนจะดีที่ละเอียด แต่กลายเป็นไม่ได้ผลลัพธ์ออกมาสักที แล้วคุณบีเขาแก้ปัญหานี้ยังไงคะ
คุณบีเขาก็รู้ตัวครับ เลยใช้วิธีแบ่งงานแล้วก็กำหนด deadline ให้ตัวเองอย่างชัดเจนเลยครับ แบ่งเป็น phase phase ไปเลย เช่น หนึ่ง. รวบรวมข้อมูลดิบทำความสะอาดข้อมูล ต้องเสร็จภายในบ่ายสองวันจันทร์นะ สอง. ทำการวิเคราะห์ตามสมมติฐานหลัก สาม ข้อที่ตั้งไว้ ต้องเสร็จภายในเย็นวันพุธ สาม. ร่างข้อค้นพบ ข้อเสนอแนะเบื้องต้น ต้องเสร็จภายในเที่ยงวันศุกร์แบบนี้ครับ
เป็นการสร้างวินัยแล้วก็กำหนดขอบเขตให้ตัวเองเลยสินะคะ ผลเป็นยังไงบ้างคะ
ผลก็คือคุณ บี สามารถสรุปผลการวิเคราะห์ แล้วก็ส่งรายงานได้ตรงตามกำหนด หนึ่ง อาทิตย์พอดีครับ ไม่ได้ติดกับดักของการหาข้อมูลหรือวิเคราะห์แบบไม่รู้จบ บทเรียนสำคัญจากเคสนี้ก็คือ การกำหนด Deadlines ให้กับตัวเองเนี่ย ถึงแม้จะไม่มีใครมาบังคับ มันคือการสร้างความรับผิดชอบส่วนบุคคล personal accountability ที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ ไม่ทราบเคยเจอประสบการณ์แบบ analysis paralysis บ้างไหมครับ
เคยแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะเวลาต้องเขียนบทความหรืองานที่ต้องค้นคว้าเยอะๆ บางทีก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ข้อมูลยังไม่พอเลย ยังมีมุมอื่นที่น่าสนใจอีก จนสุดท้ายเกือบเขียนไม่ทัน <laughs> การกำหนด deadline ให้ตัวเองแบบคุณเบียร์นี่เป็นวิธีที่น่าจะช่วยได้มากจริง ๆ ค่ะ มาถึงกรณีสุดท้ายค่ะ การประชุมเพื่อแก้ไขปัญหา
ครับ เคสนี้เกี่ยวกับประสิทธิภาพในการประชุมเลยครับ สมมุติว่ามีทีมประชุมกัน หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อจะหาทางแก้ปัญหาด่วนๆสักอย่าง แต่การพูดคุยกลับเออออกนอกเรื่องไปบ้าง ถกเถียงในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆบ้าง จนเวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้ว แต่ยังไม่ได้ข้อสรุปหรือแนวทางที่ชัดเจนอะไรเลย
โอ้โห ปัญหาคลาสสิกเลยค่ะ ของการประชุมที่ยืดเยื้อไม่มีประสิทธิภาพ มีวิธีจัดการยังไงคะเคสนี้
หัวหน้าทีมเขาใช้เทคนิค time boxing เข้ามาช่วยครับ คือประกาศตั้งแต่เริ่มประชุมเลย หรือพอเห็นว่าการคุยเริ่มยืดเยื้อแล้ว ก็บอกว่า โอเค เราจะใช้เวลาอีก ยี่สิบ นาทีในการระดมสมองอภิปรายทางเลือกต่างๆ นะครับ แล้วก็ สิบ นาทีสุดท้าย เช่นจาก สิบโมงห้าสิบถึง สิบเอ็ดโมงเช้าเนี่ย จะเป็นช่วงเวลาสำหรับการตัดสินใจเลือกแนวทางเท่านั้น
อ๋อ เป็นการสร้างกรอบเวลาที่ชัดเจนเลย บีบให้ต้องมุ่งไปสู่การตัดสินใจให้ได้
ใช่ครับ พอทุกคนรู้ว่าเวลามันกระชั้นเข้ามาแล้วนะ แล้วก็มีช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจโดยเฉพาะเนี่ย ก็จะพยายามสื่อสารให้มันกระชับตรงประเด็นมากขึ้น แล้วก็ช่วยกันผลักดันให้มันเกิดข้อสรุปภายในเวลาที่กำหนดให้ได้ครับ บทเรียนก็คือการจำกัดเวลาอย่างชัดเจน ในกิจกรรมที่ไม่ใช่ตัวงานโดยตรงอย่างเช่นการประชุมเนี่ย ก็สามารถเพิ่ม productivity ในการตัดสินใจได้อย่างมหาศาลเลยครับ
ทั้ง สาม กรณีศึกษานี่ฉายภาพชัดเลยนะคะว่า deadline ที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นแบบย่อยแบบส่วนตัวหรือแบบกำหนดกรอบเวลาในกิจกรรมเนี่ยมันช่วยขับเคลื่อนงานแล้วก็ผลลัพธ์ได้จริง ๆ ทีนี้ถ้าเราฟังแล้วอยากจะนำหลักการนี้ไปปรับใช้กับตัวเองบ้าง มีขั้นตอนที่เอ่อทำตามได้ง่าย ๆ บ้างไหมคะ
มีครับ ในแหล่งข้อมูลเขาสรุปมาเป็น สาม ขั้นตอนที่นำไปปฏิบัติได้ทันทีเลยครับ
ดีเลยค่ะ รอฟังเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ขั้นตอนที่ หนึ่ง ครับ ลองใช้กฎที่เรียกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Deadline ดูครับ แนวคิดก็คือ เมื่อเราได้รับมอบหมายงานมา พร้อมกับ Deadline เนี่ย ให้เราตั้งเป้าหมายส่วนตัวว่าจะทำให้เสร็จเร็วกว่ากำหนดจริง โดยใช้เวลาประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลาทั้งหมดที่ได้รับมาครับ เช่น งานต้องส่งวันศุกร์ มีเวลา ห้า วันทำงาน เราก็ตั้งเป้าส่วนตัวเลยว่า จะทำให้เสร็จภายในวันพุธ หรือประมาณ สาม วันครึ่ง
โห ตั้งเป้าเร็วกว่าเดิมเกือบหนึ่งใน สาม เลยนะคะ ทำไมต้องเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คะ มีเหตุผลพิเศษอะไรไหมคะ
ครับ ตัวเลข เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี้เป็นเหมือนแนวทางคร่าวๆนะครับ อาจจะปรับเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แล้วแต่ความเหมาะสม ประโยชน์หลักๆ เลยคือการสร้างเวลา buffer หรือเวลาสำรองเอาไว้ครับ ไอ้เวลาที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มีไว้สำหรับการตรวจสอบ ทบทวน แก้ไขรายละเอียด หรือเผื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรเกิดขึ้น เช่น มีปัญหาติดขัด หรือมีงานด่วนอื่นแทรกเข้ามา เราจะได้ไม่ลน แล้วก็ยังสามารถส่งงานที่มีคุณภาพได้ทำตามกำหนดจริงครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เป็นการบริหารความเสี่ยงอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่มีข้อควรระวังไหมคะ เช่น การรีบๆทำให้เสร็จใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะทำให้งานไม่ละเอียดพอ
ถูกต้องเลยครับ ต้องระวังไม่ให้การเร่งทำใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แรก กลายเป็นการทำงานแบบลวกๆ หรือลดคุณภาพงานลง เป้าหมายคือการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ โฟกัสให้เสร็จเร็วขึ้น ไม่ใช่ลดคุณภาพนะครับ ดังนั้นอาจจะต้องประเมินลักษณะงานด้วย ถ้าเป็นงานที่ต้องการความละเอียดสูงมากๆ อาจจะตั้งเป้าที่ แปดสิบ-เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แทน หรือแบ่งงานเป็นส่วนๆ แล้วใช้กฎ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กับแต่ละส่วนย่อยๆ แทนก็ได้ครับ
เป็นการปรับใช้ที่ต้องดูตามสถานการณ์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วขั้นตอนที่สองล่ะคะ
ขั้นตอนที่ สอง คือแบ่งงานใหญ่ให้เป็น time box sprint ส่วนตัวครับ อันนี้คล้ายๆ กรณีคุณ B แล้วก็แนวคิด Agile ที่คุยกันไปเลยครับ คือให้เอางานชิ้นใหญ่ๆ มาซอยออกเป็นงานย่อยๆ subtasks ที่มันจัดการได้ง่ายขึ้น จากนั้นก็กำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนหรือ time box ให้กับแต่ละงานย่อยเลย ว่าจะใช้เวลาทำส่วนนี้เท่าไหร่ เช่น หกสิบ นาที เก้าสิบ นาที หรือ ร้อยยี่สิบ นาที แล้วก็มุ่งมั่นทำให้เสร็จในกรอบเวลานั้นๆครับ อาจจะจับเวลาจริง ๆ เลยก็ได้
ประโยชน์หลักๆ ของวิธีนี้คืออะไรคะ เทียบกับทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จ
ช่วยเรื่องการโฟกัสได้มากเลยครับ เพราะเรารู้ว่ามีเวลาจำกัดนะสำหรับงานชิ้นย่อยนี้ มันทำให้เราลดโอกาสที่จะวอกแวกไปทำอย่างอื่น แล้วมันยังช่วยให้เรารู้สึกว่างานมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องด้วยครับ ทุกครั้งที่ทำ sprint ย่อยๆ เสร็จ ก็เหมือนเราพิชิตเป้าหมายเล็ก ๆ ไปได้หนึ่งขั้น มันช่วยลดความรู้สึกท่วมท้นหรือ overwhelmed จากการมองแต่งานใหญ่ทั้งก้อนได้ดีมากเลยครับ
เป็นเทคนิคที่น่าจะช่วยจัดการกับความรู้สึก โอ้ยงานเยอะจังไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีได้ดีเลยนะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
ขั้นตอนที่ สาม ครับ คือประกาศ deadline สู่สาธารณะ อันนี้ใช้ได้ดีมากเมื่อเราทำงานร่วมกับคนอื่น หรือแม้กระทั่งเป็นการตั้งเป้าหมายส่วนตัวก็ได้นะครับ คือเมื่อเราให้คำมั่นสัญญาหรือ commitment ไปแล้วว่า จะส่งงานชิ้นนี้หรือจะทำส่วนนี้ให้เสร็จเมื่อไหร่ ให้สื่อสารหรือบันทึก deadline นั้นๆ ในช่องทางที่ผู้เกี่ยวข้องหรือแม้แต่เพื่อนๆของเรารับรู้ร่วมกัน เช่น อาจจะเขียนไว้ในอีเมลสรุปประชุม ในปฏิทินของทีม หรือในพวกเครื่องมือบริหารจัดการโครงการ Project Management Tools ที่ทุกคนเห็นได้
ทำไมการบอกให้คนอื่นรู้ถึงช่วยได้ล่ะคะ มันไม่เป็นการกดดันตัวเองหรอคะ
มันคือการใช้สิ่งที่เรียกว่าแรงกดดันทางสังคมในเชิงบวก positive social pressure ครับ การที่เรารู้ว่ามีคนอื่นรับรู้ถึงกำหนดส่งที่เราสัญญาเอาไว้เนี่ย มันจะสร้างความรู้สึกผูกมัด แล้วก็ความรับผิดชอบที่มากขึ้นทำให้เรามีแนวโน้มที่จะพยายามทำตามสัญญาให้ได้ เพื่อรักษาความน่าเชื่อถือของตัวเองในสายตาคนอื่นๆนะครับ เป็นการสร้าง commitment ที่มันจับต้องได้ แล้วก็มีน้ำหนักมากกว่าการตั้งเป้าไว้ในใจคนเดียวครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนเวลาเราประกาศว่าจะลดน้ำหนักให้เพื่อนฟัง เราก็มักจะพยายามทำให้ได้มากกว่าตอนที่ตั้งใจเงียบๆคนเดียว <laughs> ทั้งสามขั้นตอนนี้ดูนำไปปรับใช้ได้จริงมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นเครื่องมือง่าย ๆ เลยที่จะช่วยให้เราควบคุมเวลา แล้วก็ต่อสู้กับกฎของพาร์กินสันได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ทีนี้ก่อนจะสรุปอยากให้ช่วยย้ำถึงความสำคัญแล้วก็กรอบความคิดเบื้องหลังเรื่องนี้อีกครั้งได้ไหมคะ
ได้ครับ อย่างที่เราคุยกันตอนต้นนะครับ การกำหนด deadlines ที่เข้มงวดเนี่ย โดยเฉพาะเมื่อเรามองผ่านเลนส์ของการผสมผสานการวางแผนอย่างรอบคอบแบบเยอรมัน กับวินัยในการลงมือทำแล้วก็ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องแบบญี่ปุ่น มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานให้เสร็จเร็วขึ้น หรือการเพิ่ม productivity เท่านั้นนะครับ
แต่มันส่งผลต่อภาพลักษณ์แล้วก็ความเป็นมืออาชีพของเราด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ หัวใจสำคัญคือการส่งมอบงานตามกำหนดเวลาอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันเป็นการแสดงออกถึงความน่าเชื่อถือ reliability ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับในโลกการทำงาน การที่เราเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้น สามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้ได้จริง ๆ มันสร้างความไว้วางใจหรือ trust ให้กับทั้งหัวหน้า ลูกค้า แล้วก็เพื่อนร่วมงาน ซึ่งอันเนี้ยเป็นรากฐานสำคัญเลยครับของความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ความสำเร็จในระยะยาว
เป็นเรื่องของ character และ professionalism จริง ๆ นะคะ มีคำคมอะไรที่เกี่ยวข้องอีกไหมคะ ที่ช่วยตอกย้ำแนวคิดนี้ได้
มีคำกล่าวของคุณคันสุมิตะที่น่าสนใจครับ เขาบอกว่าจงกำหนดเส้นชัยไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้น มันสะท้อนว่าการทำงานที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่การเริ่มต้นลงมือทำแต่ต้องมีเป้าหมายแล้วก็มีกำหนดเวลาที่ชัดเจนรออยู่ข้างหน้าด้วย เพื่อให้เรามุ่งไปในทิศทางที่ถูกต้อง แล้วก็วัดผลความสำเร็จได้ครับ
ชัดเจนแล้วก็เห็นภาพมากเลยค่ะ วันนี้เราได้เจาะลึกกันตั้งแต่แนวคิดพื้นฐานกฎของพาร์กินสัน การเชื่อมโยงกับหลักการทำงานสมัยใหม่ ตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริง ไปจนถึงขั้นตอนที่นำไปปรับใช้ได้ทันทีเลยนะคะ
ครับ โดยรวมแล้วการกำหนด Deadlines ที่เข้มงวด แต่ก็สมเหตุสมผลเนี่ย ถือเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ในการบริหารเวลา เพิ่มประสิทธิภาพ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การสร้างและรักษาความน่าเชื่อถือในฐานะมืออาชีพ ซึ่งจะส่งผลดีต่อหน้าที่การงานของเราในระยะยาวแน่นอนครับ
ก่อนจะลาจากกันไปในวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองกลับไปขบคิดต่อยอดกันไหมคะ
ได้เลยครับ อยากจะชวนให้ลองนึกถึงงานชิ้นล่าสุด ที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันใช้เวลานานกว่าที่ควรจะเป็น ลองถามตัวเองดูนะครับว่า งานนั้นมันขยายตัวออกไป เพราะเรามีเวลาเหลือเฟือจริงหรือเปล่า แล้วถ้าสมมติว่าต้องทำใหม่ เราจะสามารถแบ่งงานนั้นเป็นส่วนย่อยๆ พร้อมกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจน และท้าทาย แต่ยังเป็นไปได้มากขึ้นได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้ใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพสูงสุด การลองไตร่ตรองกับประสบการณ์ของตัวเองแบบนี้ อาจจะเจอจุดที่นำไปปรับปรุงการทำงานในครั้งต่อๆไปได้นะครับ
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปสำรวจตัวเองได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกของเราก็ครบถ้วนแล้วนะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์แล้วก็มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการบริหารเวลา แล้วก็การใช้ deadline อย่างชาญฉลาดไปปรับใช้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ